ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันครับ1 2 3นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวทอดผ้า
ขออนุญาตนำคำถวายครับ
มอบของชำร่วยให้นายทุนเขาจะเอาซองมาให้อาจารย์แจกเด็กแล้วเด็กก็จะพูดขอบคุณอาจารย์
อิมานิมยังพันเต ปังสกุระ
ปังสกุระ
จีวรานิ
จีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกษุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสกุระ
บังสกุระ
จีวรานิ
จีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร ต้นผ้าป่าเหล่านี
ต้น้ผ้าป่า
แด่พระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าบังสกุลจีวร ต้นผ้าป่าเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุเอาโยมเพ่งมาที่ต้นผ้าป่านะ เขาเรียกเพิ่มพลังอัปเดตกุศลขึ้น โยมดูแบงค์ร้อยแบงค์20นี่ที่บริจาคกันมา คติของมันกับเราคืออะไร
โอนเป็นไหมโอนไทยพาณิชย์เป็นไหม
มันไม่จากเราเราก็ต้อง
โอนยังไง
มันจากเรามันจากความคิด
กดโอนตรงไหนอ่ะ เพิ่งใช้ครั้งแรก
ส่วนเราจากความอยู่
ใครใช้ไทยพาณิชย์
ไม่มีต้นธนาคารใหญ่แต่เราไปซะก่อน
นี่เหรอ อ๋อนี่
อะไรที่เป็นอย่างนี้นะ
อาจารย์ยอดเท่าไหร่เดี๋ยวจะได้เขียน
เดี๋ยว
รู้ทำงาน
ขอเลขที่บัญชี
แบงค์ร้อยเอ้ยแบงค์20เอ้ย
กองบุญนี้หน่อย
มันไม่จากฉันจะได้จาก
เลขที่บัญชี บอกเลขที่บัญชีอาจารย์หน่อยเลขที่บัญชีกองบุญกองกลาง
ต้นนู้นอีกต้นนึงครับทางซ้ายมือครับมาเลยครับทั้งสองต้นสามต้นช่วยกันยกมาเลยครับ
ยกมาเลยยกมาเลย
นี่
ยกมาให้หลวงพ่อท่านซักผ้าเลยครับ
เอาเงินไปใส่ต้น
เฮ้ยใครเอาไปใช้
นี่อีกนี่อีก ไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้า ไปข้างหน้าเลย
ครับร่วมกันครับ
เพิ่มเพื่อนในไลน์
เอามาตรงนี้เลย
กดตัวเพิ่มเพื่อน @สาธุ
ตัวแทนเป็น
ค้นหา
นะครับเราก็สาธุพร้อมกันครับสา
@ สาธุ
ธุ
อ้าวมองนะมองนะ มันไม่จากเราเราก็ต้องจากมัน
เลขที่บัญชี
เอามันมาเป็นเสบียง
ครับ
กดหมายเลข 3
ซะก่อน
เหลืออีกต้น
ไหวทันไหวทันเอามันมาทำเสบียงก่อน
ครับเหลืออีต้นครับเหลือต้น
คุณแก้วกับคุณเล็กอะยกไปถวายหลวงพ่อ
อ้าว เดี๋ยวไปหาถุง
คุณแก้วกับคุณเล็ก
ยกไปถวายหลวงพ่อคุณแก้วกับคุณเล็กอะ
แก้วกับคุณเล็กค่ะ
เอาโยมช่วงนี้ ผมประกาศบอกเลย
ผ้าป่าการศึกษา
ที่เราทำมาอย่างนี้นะ
วัดสวนแก้ว
ใส่เลยลูกใส่เลยลูก
ปีนึงเนี่ย เตรียมที่เงินจ่ายให้เด็กเลยเนี่ย
สาธุอนุโมทนา
ปีแรก
สาธุลูก
จ้า
1,600,000 ปีที่สอง1,800,000มันมีปีที่สามเด็กมา700
รอเขียนนะแม่กัน
แต่ทั้งหมด
เรียบร้อยแล้วอาจารย์โอนเข้าไปแล้ว
เท่าไหร่อาจารย์เดี๋ยวจะได้เขียน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
4,300,000แล้วก็นอกจากนั้นก็มา1,200,000 1,200,000 รวมเป็นเสร็จ
2 ล้าน
ทอดประปาให้เด็กมาทั้งหมดแล้ว14
แม่กันเขียนตรงนี้ก่อน
ล้าน โดยคิดว่าโยม ทำบุญแบบไหนที่มันจะน่าจะ สมเจตนาคนรุ่นก่อนคนรุ่นก่อนเนี่ยเขาทำแล้วเขาขอให้เกิดปัญญา
นี่อีก โทร
นั้นทุนการศึกษาเนี่ยมันก็สนับสนุนให้เด็กเกิดปัญญา
อันนี้มีคนเขาฝากมาถวายเป็นกระบอกเงิน
เด็กบางคนไม่มีโอกาสจะเรียน แต่พอได้ทุนของวัดไปจากพระทั้งหลายเนี่ยเขาก็ได้เรียนต่อเรียนจบและไหนอยากจะให้มา นั่นนะ เขาแน่มากเลย เขาเรียนได้จบปีแรกจบแพทย์จบหมอ เขาก็มา เล่ามาลามาบอกเอาตอนนี้ อยากจะให้เด็กมาหน่อยที่ เดี๋ยวเด็กเขา มีอะไรจะมาบอกญาติโยม
อ๋อ ตัวแทนเด็กมาครับเดี๋ยวมากล่าว
มาข้างหน้าเลย
ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี หน้าเวทีเลยครับอันนี้ส่วนหนึ่งเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งเด็กโตก็ทำทยอยมาข้างหน้าเวทีเลยลูก โอ้ ข้างหน้าเลยครับให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เห็นหน้าเห็นตาข้างหน้าเลยลูกมา คนไหนจะกล่าวครับเนี่ย
เอาเดี๋ยวเอาคนนี้เลย
เชิญครับ
มันอยู่ในนี้ป่ะ เอาหันหน้าไปทางนู้นลูกหันหน้าออก หันหน้าออก เอาเริ่มเลยลูก
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณผู้เปี่ยมด้วยเมตตา เรียนท่านอาจารย์เบียร์และทีมงานคนตื่นธรรมที่เคารพทุกท่าน ดิฉันขอเป็นตัวแทนในการกล่าวขอบคุณในนามของนักเรียนผู้ได้รับทุนการศึกษา ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อพระพยอมและท่านอาจารย์เบียร์เป็นอย่างสูงที่ได้เมตตาร่วมกันจัดผ้าป่าเพื่อสนับสนุนทุนการศึกษาให้แก่พวกเราในครั้งนี้ การได้รับทุนในครั้งนี้นับเป็นโอกาสอันล้ำค่าที่จะช่วยให้พวกเราได้มีแรงผลักดันในการศึกษาเล่าเรียนต่อไปด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นและสำนึกในพระคุณของ ให้ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อพระพยอมที่เมตตาสั่งสอนธรรมะและเป็นแบบอย่างของการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนขอขอบพระคุณอาจารย์เบียร์ที่ใช้พลังของสื่อในการแบ่งปันธรรมะและสร้างโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่เช่นพวกเราขอให้บุญกุศลจากการจัดผ้าป่าในครั้งนี้ส่งผลให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญมีแรงใจในการทำความดีเพื่อสังคมตลอดไป ขอกราบขอบพระคุณจากใจจริงค่ะ
อ้าว ลงมาก่อน ออกมาเลย
หมุนไมค์ให้อาจารย์ก่อนนะ
เอาโยม
เต็ม
เอางี้นะมันร้อน
อาจารย์ครับ
ขอให้พรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแจกของที่หลัง
ต้อง survey
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคะรังเอวะเมวะโตทินังเปตานัง อุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง เดี๋ยวนี้นะโยม ใครที่ทำกับอาจารย์เบียร์มา ตั้งแต่ 50,000 ขึ้นไป มารับของขวัญตรงนี้เลย ตรงนี้เลย
เดี๋ยวให้ทางอาจารย์เบียร์ประสานดูกับทีมงานครับควรจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านไหน
ผู้หลักผู้ใหญ่
ผมก็ทราบว่าเตรียมกันแล้วนะครับนัดหมายกันแล้ว เดี๋ยวอาจารย์เบียร์เป็นผู้มอบให้ก็ได้ครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญครับ
อาจารย์เบียร์เป็นคนมอบเองเลย
ครับ เป็นผู้มอบ กระเช้าตรงนี้
ใครได้แสนใคร 50,000 ก็ได้นะ 50,000 ก็ได้ก่อนนะเดี๋ยว
อาหารบุญ
1,000 2,000 5,000เดี๋ยวรับหลังสุด
โอ้มาเลยครับ
คนไหนคนไหนอาจารย์
ให้อาจารย์เบียร์มอบให้เลยครับสะดวกดี สาธุครับสาธุครับ ขอถ่ายภาพไว้นะครับทีมงานจะถ่ายภาพถ่ายเลยครับ นะครับยังไงได้กันทุกคนนะครับทุกท่านจะไม่ได้กลับมือเปล่าแล้วก่อนกลับนะครับฝั่งตรงข้ามเขาจะมีโรงทานนะครับท่านขนมจีนน้ำยาหรืออะไรผมไม่แน่ใจฝั่งกระนู้นนะครับก่อนกลับไปทานกันมีน้ำ ขนมจีน
ให้คนนี้ให้คนนี้ ให้คนนี้ให้คนนี้ นี่ให้คนนี้ นี่ รับกระเช้า มอบกระเช้าให้คุณยายด้วย
อุบาสกอุบาสิกาที่มาปฏิบัติธรรม3 วัน 2 คืนไปทานข้าวที่โรงทานได้เลยนะครับเรารับพรเรียบร้อยแล้วเนาะ
ฝากรถพอรับได้ มี
ว่ากี่ท่านอาจารย์เบียร์ลองนับกี่ท่านเราไปฝาก
ตอนนี้คนที่มีหมื่นเดียวใจมา บริจาคมาร่วมเนี้ยหมื่นเดียวเข้ามาเลย
มีไหมครับ
มีไหม เอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นสรุปเดี๋ยวมอบของที่เป็นกระเช้าทั้งหมด มอบให้อาจารย์เบียร์แล้วใครก็ไปทวงเอาเอง
ครับสาธุครับ
เอาไป
10,000มา10,000มา อันนี้ 10,000
10,000 10,000
รับกระเช้าเลยครับอาจารย์เบียร์มอบให้เลยครับ
เอาเดินไปเดินไปเดินไปเดินแถวหน้านี้
ทีมงานทุกท่าน
เอา นี่น้ำจิ้มหยิบคนละหนึ่งลูกเดินเลยเดินเลยเดินข้างหน้าเลย คนละหนึ่งลูก
เด็กขอทุนครับเด็กขอทุน มาข้างหน้าเลยครับ ให้ทางทีมงานถ่ายภาพหน่อย
อ๋อ ให้เด็กนี่ เด็กเมื่อกี้เนี่ยเด็กเมื่อกี้เนี่ย มาตรงนี้
ทุกคนเลยครับเด็กขอทุนที่มารับทุนการศึกษามารับข้างหน้าเวทีเลย
เร็ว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 
ข้างในจะเป็นคูปองนะครับ 10,000 บาทนะครับทุนการศึกษานะฮะไปรับจากทางอาจารย์เพียรก็ได้
อ้าวเดินมาสิเดิน เดี๋ยวยกนิ้วด้วยนะ
ขอบคุณโอ้โห
ยกนิ้วด้วย
แหลม
นี่เอาเห็นภาพแล้วครับถ่ายภาพกลับไปลูกกลับเลยกลับได้เลยครับเด็กๆรับทุนการศึกษาแล้วกลับเลยเมื่อกี้ตัวแทนเด็กก็ได้กล่าวขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะครับ
สาธุ
นี่ภาพทางวัดสวนแก้วก็ต้องมีไว้ภาพทางอาจารย์เบียร์ก็ต้องเก็บไว้ครับขออนุโมทนานะครับมาร่วมบุญในครั้งนี้วันวิสาขบูชาครับ
สาธุจ้าสาธุ สาธุ
เดี๋ยวตอนนี้ให้ทุนการศึกษาเด็กครับนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง
โยม มีใครเขาบริจาคร่วมพระป่ามา 3,000 มีไหม
3,000 2,000
3,000
สาธุจ้า
มีไหม ถ้ามีเข้ามาเลย
เอาละครับนั้นทุนการศึกษาแค่นี้ก่อนเนาะ 5,000 ครับ 5,000 ครับ
5,000 เร็วๆ ให้เป็น
ครับผมขอบคุณนะครับ
สาธุอนุโมทนาด้วยจ้า สาธุสาธุอนุโมทนาด้วยจ้า
หนังสือด้วย
รับ
เดี๋ยวเอาเนี่ยหนังสือสองห่อ หนังสือสองห่อมอบให้กันเบียร์แล้วเดี๋ยวจะแจก กันครับ ยกสองลังสองลัง เอามีใครเป็นตัวแทนมารับดิ
รับเลย
ให้ทีมงานอาจารย์เบียร์ครับแอดมินก็ได้นะครับเป็นตัวแทนรับเป็นวารสารกัลยาโน ออกเมื่อวานนี้เลยครับยังร้อนๆอยู่เลยครับให้อาจารย์เบียร์ท่านพิจารณานะครับ
รับได้เลยรับ
เอา
ในการจะให้กับใคร
รับ
สองห่อครับเชิญครับ ครับผม
พอไม่พอ พอไหม
พอครับพอ
ไม่พอเอาอีก
เดี๋ยวใครต้องการได้วารสารได้มารับกับหลวงพ่อพยอมตรงนี้ได้นะครับเอาตอนเลิกเสร็จเรียบร้อยไหมครับจะได้ลาพระ
อ้าว
เดี๋
ลาเลยนะครับ
ยวเรา เราถวายยอดถวายฮัลโหล
เอาได้
ฮัลโหล 1 2
เดี๋ยว
ฮัลโหลโอเค เดี๋ยวอันนี้ถวายใส่ขันเลยกันถวายใส่ขันเลย
ยกกระเช้าแจก หนังสือแจกคู่หนังสือ
ต่ อยอดขึ้นไปเรื่อยๆครับ
แจกคู่กับหนังสือ
กระเช้าแล้วเอาวารสารไปด้วย
กระเช้าด้วย
ใส่ขันเลยครับใส่ขันเลย
กระเช้าหนังสือกระเช้าหนังสือ ที่เอามาด้วย
เดี๋ยวเราจะถวายยอดพระพยอมกันเนาะยอดที่เราร่วมบุญมาทั้งหมดที่เข้าบัญชีธนาคารอาจารย์นะ ที่เราร่วมบุญกันมาประมาณ7วันเต็ม7วันเต็มที่เราร่วมบุญมาแต่ว่าจริงๆถ้าช่องหลักมันไม่ปลิวซะก่อนมันก็จะน่าได้มากกว่านี้แต่ก็ได้เต็มที่เท่านี้ก่อน ยอดทั้งหมดจะเป็น 2,017,815 บาท
สา
41 สตางค์
ธุ
สาธุเดี๋ยวเราถวายพระอาจารย์ร่วมกันเนาะ
โย
รับมอบครับ
อย่างนี้ต้องเรียกตั้งเป็นหัวหน้าม็อบ
หัวหน้าบุญ
เป็นม็อบเป็นหัวหน้าบุญ โอ้เนี่ยมันไปฝังถนนเขานะ
ครับรับมอบป้ายครับเดี๋ยวถือค้างไว้แป๊บนึงนะครับทีมงานถ่ายครับผมขออนุโมทนาด้วยครับ2 ล้านกว่านะครับครั้งที่แล้วเมื่อปีที่แล้วมาก็2 ล้านกว่า โมทนากับทางอาจารย์เบียร์คนทำตื่นธรรม และแอดมิน FC ทุกท่านครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเวทีตรงนี้จะมอบให้ทางอาจารย์เบียร์หลวงพ่อดีครับ
อ้าว เดี๋ยวใช้ให้เฉพาะอาจารย์นะอันนี้หนึ่ง
ครับ
และอันนี้สองเป็นของอาจารย์ล้วนๆ
ครับสาธุครับขอบพระคุณครับ
นอกจากนั้นก็ แบ่งให้
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ฝากให้อาจารย์
เอ้าทีมงานของอาจารย์เบียร์เนี่ย
ทีมงานแอดมินฮะ
มาแล้วเนี่ยมีทานอาหารอยู่ฝั่งนี้นะ
โอ้โรงทานอยู่ฝั่งนี้นะ
ลงทานนะ จัดทำไว้
เป็นที่ก่อนกลับนะครับไปทานกัน
มีคนช่วยกันบอก
ประกาศไว้ตอนบ่ายครับประกาศตอนบ่าย
ไม่ได้ เอาไว้ตรงไหน
ตอนบ่ายมีเทศ
กลัวว่าแย่งกันแล้วชุลมุนเอาอย่างนี้ เอาตรงนั้นมา
เอาในตะกร้านี่ครับตะกร้านี่หน้าเวทีนี่
ดันออกมาข้างหน้านี้
เดี๋ยวไปรับกับหลวงพ่อเลยก็ได้
ไม่ใช่ดันออกมาข้างหน้านี้
เอาข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยรถ
เอาหยิบได้คนละหนึ่งลูก
เดี๋ยวลาพักก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวลาพักก่อน แล้วก็มาเป็นแถว อาจารย์เบียร์จะกล่าวนำลาเลยผมดีครับ
เอาเลย
ผมเลยนะครับถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับจะได้กราบลาพระขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับและก่อนกลับลาพระเสร็จแล้วมาหยิบผลไม้มะม่วงของวัดสวนแก้วคนละหนึ่งลูกแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นไปทานโรงทานฟรีนะครับ
ว่า
เรียนเชิญพร้อมกันครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สัมพุทโธภะคะวา
ภะคะวา
พุทธังภะคะวันตัง
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
โยมไอ้มะม่วงที่แจกนะอยากไปถือไปทานเลยนะต้องไปบ่มให้งอมเขาถึงจะหวานถ้าไม่บ่มงอมเขาจะไม่หวานเลย
ท่านใดจะร่วมบุญใส่ขันกับหลวงพ่อพยอมนะครับมาหยิบมะม่วงไปเลยครับคนละลูกวรสารก็ได้ครับ
ใส่ไม่หยิบเลย ไปหยิบมะม่วงข้างหลังลูกเลย
หยิบมะม่วงด้วยนะครับเชิญได้เลยนะครับเข้ามาได้เลยนะครับมาหยิบได้เลยครับ
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย
ยังไม่เสร็จนะครับ
เดี๋ยวใครคนตัดคิวให้หยิบก็ดี แต่ตามต้นอย่าไปหยิบเองนะ
ไม่มีแล้วจ้าหมดแล้ว
เอาเด็กๆก็ มาช่วยยกนี่ไปยกนี่เอาไปขึ้นรถ
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
หยิบเลย หยิบมะม่วงลูกนึง หยิบมะม่วงลูกนึง
อาจารย์เบียร์ค่ะ เอาขนมจากเพชรบุรีมาฝากอาจารย์
อ๋อ
ฝากอาจารย์
ได้ขอบคุณมากเลยจ้าสาธุ จ้า
ลูกเดียวนะลูกเดียวลูกเดียว
ยังไงข้ามไปฝั่งทางโน้นนะครับโรงทานนะครับพวกอาหารและเครื่องดื่มเดินข้ามสะพานไปโรงทานนะครับ
นี่ จ้า
นี่อันนี้ด้วยนะเอาไปหมดเลย เนี่ยไปหมดเลย
เดี๋ยวต้องเอาไปฝากของยาดมจงเจริญต้องให้แก๊ปไปส่งเขาที่บ้าน
ได้ค่ะ
กระเช้าใหญ่
อันที่มีทุเรียนนะคะ
ใช่ใช่
ขอกระเช้าใหญ่ อันนี้ได้ไหมจ๊ะ
ทั้งหมดเลย
หมดเลยหยิบไปหมดเลย
อ่า
จัดคิวให้ดีจัดเดินเข้าเดินออกให้ดี
นี่ไม่ยืนถ่ายรูปนะเพราะว่าคนกินผลไม้เลยที่ออก หยิบไปเล่นอยู่
หยิบหนังสือด้วย
ซ้ายเลยจ้ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้รอแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปยืนจุดใดจุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ค่อยต่อแถวถ่ายรูปกัน
เก้าอี้ไม่ต้องเก็บนะครับเดี๋ยวฝ่ามือหลวงพ่อพยอมท่านเทศอีกรอบหนึ่งวันวิสาขะนะครับที่นี่ไม่ต้องเก็บเก้าอี้ถ้าเต็มนะครับ
เราถ่ายรูปตรงไหนได้เนาะ ที่มันไม่ร้อนถ่ายรูป
ตรงนี้เลยร่มแล้ว
เอางี้เดี๋ยวโยมไปถ่ายรูปนะ ขอให้ไปถ่ายข้างหน้า เดี๋ยวจะมาที่ไปวัดที่แป๊บเดียว
ไม่งั้นเดี๋ยวคนจะมาอีกเยอะเลย
โยมไปถ่ายข้างหน้าแล้วถ้าใครยังไม่ได้มะม่วง
เอาออกเลยจ้ะ
วันนี้จะจับเสริมให้ตรงนี้5 ตะกร้า ถ้าใครไม่ได้ ไม่ต้องเข้ามาเบียดกัน
ใช่ใช่
ตรงนี้
เขาให้ไปตรงข้างหน้า
ตรงที่เดิมเนาะ
ที่เดิม
ก็พาไปเลยเดี๋ยวเอาคนไป แอดมินไปยืนตั้งแถวตรงหน้าทางประตู3หน่อย
ร้านค้าเนี่ยเอานี่มาให้อันนี้ไปฝากคุณแม่ด้วยค่ะ
จ้า
น้ำตาลเอาไปทำน้ำกะทิทุเรียน
จ้าขอบคุณมากเลยสาธุ จ้า
ท่านใดที่จะถ่ายรูปเดี่ยวกับอาจารย์เบียร์เชิญที่ประตู 3 ด้านนู้นเลยนะจ๊ะ
อ๋อขอบคุณมากเลย
ตาลอย่างดีไม่ผสมน้ำตาล
ขอที่มือแอดมินแล้วเดินตรงไปทางด้านนู้นนะจ๊ะประตู
อ๋อขอบคุณมากเลย
พี่เขาจะมอบหมอนให้อาจารย์
3จะมีแอดมินยืนตั้งแถวอยู่ตรงประตู3จ้ะ ประตู3ได้เลยนะจ๊ะ
น้ำพริกแจกได้เดี๋ยวไปแจกตัวนู้นก็ได้
ใครจะถ่ายรูปเดี่ยวกับอาจารย์เบียร์เชิญที่ประตู3ได้เลยจ้ะ จะมีแอดมินยืนตั้งแถวอยู่นะจ๊ะ ค่อยๆเดินนะคะใครยังไม่ได้ผลไม้ยังมีมะม่วงอยู่ด้านหน้าเวทีเดินมาหยิบแล้วออกซ้ายไปต่อแถวรอถ่ายรูปเดี่ยวกับอาจารย์เบียร์ได้เลยนะจ๊ะ
หลังจะยกไปได้ไหมต้องให้คนช่วยหิ้วไปพอหลายๆคนพร้อมกันหิ้วไป
เดี๋ยวรออาจารย์เบียร์ทั้งคู่นะจ๊ะไปตั้งแถวรอก่อนได้เลยนะ
หิ้วเอาไปเซ็ตรอตรงนู้นเลยก็ได้แต่ว่าหาคนช่วยหลายๆคนยกไป
แอดมิน
อ๋อสาธุครับผม
อ๋อสาธุค่ะ
อ๋อ
อันนี้หนูซื้อไปให้หมาที่บ้านแต่อันมันใหญ่มัน
อ๋อสวยสวยอันนี้มันชอบ
ใช่ค่ะแต่เนี่ยตั้งใจซื้อให้อีหมูอีหมีแต่อันนี้มันเป็นแบบของที่บ้าน
ทำไมมันชอบแต่ตัวนี้ โอ้ขอบคุณมากเลย
ใครที่
อันนี้มันแบบ
อ๋อ
ต้องการถ่ายรูปเดี่ยวกับอาจารย์เบียร์ไป
หมาตัวมันเล็กมันเล่นไม่ได้หนู
อ๋อ
ตั้งแถว
ก็เลยเอามา
อ๋อ
ที่ประตู 3 นะจ๊ะจะมีแอดมินยืนตั้ง
ให้อีหมีแทน
ขอบคุณมากๆเลยสาธุขอบคุณมากเลย
แถวอยู่ด้านนู้น ฝากแอดมินคนหนึ่งขึ้น2 3คนไปยืนตั้งแถวตรงนู้นให้หน่อยนะจ๊ะขอจัดให้เป็นระเบียบให้แถวเดียวนะจ๊ะแล้วออก
ค่ะอาจารย์ จำได้ไหมคะ
อ่า
ประตูไปเลย
คุณแม่สส
มะม่วงนี่เหลืออีก
จำได้จำ
ทำหมอนมาให้
3
ได้
เลย
4 5
จำได้เจอที่สภาโอ้โห
ทำหมอนมาให้เลยทำหมอนมาให้นั่งใบใหญ่เลยค่ะ
เดินมาเลยจ้ะเดินมาเลย
เอ้รอบที่แล้วเราทำบอกไปให้อาจารย์ป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อมันสีเดียวกันเลยเนี่ย
มะม่วงยังไม่สุกนะคะเอาไปบ่มให้สุกก่อนนะครับรอมันสุกก่อนแล้วค่อยทานนะคะ
ขอบคุณด้วยนะจ๊ะ
ใบใหญ่เลยค่ะตั้งใจมา
ประตู 3 นะคะ
อนุโมทนาด้วย
ให้เลย
ดูมือแอดมินแล้ว
พิง
จำได้
ไปตรงไป
สบายเลยจำ
นะคะ
ด้านโน้น
ได้จำได้
ประตู 3 จ้าต่อ
รูดได้รอบเลย
ไปเจอที่สภามาไงจำได้
แถวถ่ายรูปกับอาจารย์เบียร์นะ
วันที่ไปบรรยาย
ก็ที่ คุณแม่นันทาด้วย
ไปต่อแถวรอนะครับ
จำได้
มาถ่าย 3 คนหน่อยค่ะได้เลยค่ะพี่หนิงมาหนิง
เดี๋ยวรออาจารย์เบียร์เดินไปแล้วค่อยมีแอดมินคอยจัดคิวถ่ายรูปให้นะจ๊ะ
หนิงจับไว้นะ 1 2 3ค่ะ เขาติดต่อพี่หมีไปพี่หมีบอกเป็นโควิดก็เลยโทรหาน้องหนิง
ทุกคนเดินไปที่ประตู3 นะครับสำหรับคนที่จะถ่ายรูปกับอาจารย์เบียร์นะจ๊ะ
อาจารย์คะทุเรียนมันมี 2อันให้จงเจริญกี่อัน
อันเดียวไม่ใส่ในรถอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ให้แก๊ปวิ่งไปหาเขา
มะม่วงหมดแล้วนะคะทุกคนได้เลยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านในการมาฟังธรรมแล้วก็ถวายผ้าป่าในวันนี้นะครับขอให้เดินทางกันปลอดภัยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ทุก คน แอดปัดเองนะครับเดี๋ยว เรา เครื่องอาจารย์ช่องหลักนี้เดี๋ยวเราจะไปตั้งกล้องก่อนนะอาจารย์จะไปถ่ายรูปนะฮะ
ท่านใดจะถ่ายรูปกับอาจารย์เบียร์นะครับเชิญที่ประตู3นะครับมีแอดมินรอตั้งแถวอยู่ด้านโน้นนะครับที่หนึ่งโถงนะครับ
โทษนะครับโทษนะครับผม เดี๋ยวล่วง โทษนะครับโทษนะครับ อันนี้
รถพ่อกับแม่ทางนู้น
รถพ่ออยู่ด้านหลังครับ
เอาอยู่ไหนจ๊ะ
โอเค เอาพี่มา โอเคไป นี่ทุกคนหมอนมาเริ่ม หมอนใหญ่มาก เอามาให้อาจารย์ รอนะเดี๋ยวไปตั้งกล้องก่อน แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ชุลมุนนิดนึง เดี๋ยวอาจารย์จะมาถ่ายรูปกับ FC ตรงนี้นะฮะที่เดิมเลยตอนนี้กำลังตั้งแถวรอแล้ว บิ๊ก ไปไหน ไปเอาโอเคไม่เป็นไร
หัวแถวให้อยู่นู่นแล้วนะ
ได้ครับพี่ ขอบคุณครับ
ไหนยืนตรงไหนอ่ะ ไม่ใช่ตรงนู้นเหรอปกติอาจารย์ยืนตรงนู้นเนาะยืนตรงนู้นอ่ะเพราะตรงนี้
แต่ว่าตรงนี้ก็ตั้งอะไรดีแล้วเพราะว่าเดี๋ยว ได้เพราะมันเดี๋ยวมันจะเกะกะไปครับคนมันเยอะ
ตรงนี้เหรอคะแอด
น่าจะประมาณนี้ครับ ผมกำลังดูอยู่ว่าจะจุดไหนเพราะครั้งที่แล้วมันมีสแตนไงฮะ มีที่ตั้ง พี่เอาจุดไหนดีเอาจุดนี้ไหม จุดนี้เหรอ โอเค ทุก นะตรงตั้งตรงนั้นก่อนดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวมันตรงนี้มันจะเกะกะครับ ตรงนี้โอเคไหมทุกคนภาพรวมโอเคไหม น่าจะตรงนี้นะเพราะว่าตรงอื่นมันไม่มีที่แล้ว เนาะพี่ๆทุกคนโอเคเนาะตรงนี้เนาะ ผมว่าตั้งตรงนี้ดีกว่า โอเคโอเคตรงนี้ผมว่าน่าได้นะน่าจะโอเคโอเคดีโอเค ได้ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
เข้านี่ออกนี่ก็แล้วกัน ได้